สวัสดีครับคุณตาเตียงครับ
สวัสดีทิศ
ครับ อ่าแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณตาเตียงครับก็คือมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาครับในงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบแปดครับท่านผู้ชม คุณตาเตียงก็เลขเข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาคุณตาให้แนวทางตัวเลขมาก็คือ อ่า เก้าแปดศูนย์
ครับ
ครับถ้าตัดก็จะเข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คุยกับทิศ <laughs> แบบนั้นแหละ
ครับท่านผู้ชมคงจำความฝันของคุณตาได้เนาะครับที่คุณตาฝัน ในคลิปโค้งสุดท้ายเป็นคลิปที่สองของคุณตาครับที่คุณตาเตียงฝัน ว่าตัวเองได้ไป เผาศพเนาะแล้วก็ได้ขึ้นไปรดน้ำ
ก็ไอ
ศพ ก็คือเห็นตัวเลขที่แก้มของศพเนาะ
ครับ
ครับหก แปดศูนย์แล้วคุณตาบอกว่าให้ระวังเก้าแปดศูนย์ไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมตัดเล่นเป็นสองตัวด้วยครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็ก็เข้าแน่นอนเนาะคุณตา
ครับ
ครับ อาสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณตาเตียงก็ได้แนวทางตัวเลขที่จะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ได้รับชมรับฟังเนาะครับ อ่าเลขคุณตาเข้ามา สองสามงวดติดแล้วเนาะตา
ครับก่อนก่อนนั้นเข้าบ่อยเหมือนกัน <laughs> เจติดจิตมานี่ก็
ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณตาเล่าความฝันเลยเนาะครับเห็นคุณตาเตียงบอกว่าฝันติดกันสองคืนเลย
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเล่าคืนแรกก่อนเนาะ
ครับ
คืนแรกคุณตาฝันว่ายังไงบ้างครับผม
ก็ ตาว่าสุ่มเอายกไปไว้โน้นในสุ่มที่ข้างไก่เนี่ย
ครับ
ก็งูเห่าเข้าไป ตาก็ จะ ตีตัวเดียวจะฆ่าตัวเดียวถ้าเลยเรียก พี่ผู้หญิงเนี่ยเมียจะเสียไม่ช่วย <laughs> เขาก็เอาเสียมถือไว้เอามึงไล่ไล่มันออก
ครับ
ผลหัวมันออกขนาดนี้เอามึง เสียมจับเลยเด้อ จับหัวขาดปืนเขาก็เอาไปฝังทิ่ม เป็นอันตรายนะงูเห่านะเนี่ย ก็ตาก็ตื่นแค่นี้แหละอันนี้สั้นๆเหมือนกัน
อ๋ออันนี้คือคุณตาเตียงฝัน
คืน
คืนคืนวันก่อน
ครับ
ก็คือผ่านมาได้อ่าหนึ่งวันแล้ว
หนึ่งวัน
ครับ
เมื่อคืนก็ฟันต่ออีก
อ่า ครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่าถึงความฝันดีก่อนเนาะคือคุณตาเตียงเนี่ยฝันเห็นว่างูเนี่ยมันเข้ามาในสุ่มไก่
ครับ ครับ
ครับ เป็นงูเห่า
งูเห่า
ครับกี่ตัวนะครับที่เข้ามา
ตัวเดียว
เข้ามาในสุ่มหนึ่งตัว
ครับ หนึ่งตัว
ครับ สุ่มที่ว่าอยู่ข้างหลังคุณตาเตียงนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่
ครับอ๋อ
ก็สุ่มนี่แหละ
ครับสุ่มใส่ไก่ครับท่านผู้ชมแต่บังเอิญว่าในความฝันคุณตาเตียงเห็นงูเห่าเข้ามาครับ แล้วคุณตาเตียงก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาแล้วก็จับ
ครับ เรียกพี่ผู้หญิงเนี่ย
ครับเข้ามาเขาก็ฆ่างู
ครับ
แล้วก็เอางูไปฝัง
ครับ
คุณตาเตียงก็ฝันประมาณนี้
ประมาณนี้ก็ตื่นแล้ว
ครับ อ่าแล้วคุณตาเตียงอาจจะตีเลขยังไงครับถ้าฝันไอ้ตัวนี้ก่อน
ก็ตาตีก็ งูก็เป็นแปดเนาะ
ครับ
สับ หัวคิดว่าห้า
ครับ
ตายคิดว่าศูนย์
อ๋อ แปดห้าศูนย์
ใช่
ที่คุณตาบอกเนาะ ครับครับอ่าแล้วฝันเมื่อคืนนี้ครับคราวนี้ครับคุณตา
เมื่อคืนนี้ก็ไปใส่เบ็ด
ครับ
ใส่เบ็ดก็ใส่ที่สระใหญ่นี่แหละ ใส่เบ็ดเสร็จ ก็ขึ้นมามวนยาสูบ สักพักหนึ่งก็ไปดู มันก็พัน อยู่ในแน่เนาะ
ครับ
ใส่เบ็ดเนาะ พอดึงขึ้นมาปุ๊บเอามือลูบลูบดึงแน่ออก เอา ทำไมเรือที่หัววะไปช่อนนะ <laughs> เอาหัวกูก็เอาให้ตัวใหญ่นะ
ครับ
แต่ไอ้ตรงตัวไม่รู้อะไรกินหมด
อ๋อ แล้วแล้วยังไงอีกครับ
ฮะ
แล้วแล้วยังไงอีกคุณตา
ก็เอามาบ้านดิ
ครับ
ตื่นแค่นี้เหมือนกันเนี่ย
อ๋อก็คือคุณตามาฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับคุณตาเตียงฝันว่าตัวเองได้ไปหาปลาครับแล้วไปไปใส่เบ็ดไว้
ใส่เบ็ดไว้
ครับ แล้วคราวนี้เห็นปลาเนี่ยมันติดเบ็ด ครับติดเบ็ดก็คือในความฝันเห็นปลาติด เป็นปลาช่อน
อยู่ตรงหัว ครับไปช่อนตัวใหญ่
ครับ คราวนี้ก็ดีใจ
ดีใจเอาหัวกูก็เอาวะ
ครับแล้วคราวนี้ลงไปครับจะไปปลดปลาเนาะ
ครับ
เห็นแต่หัวปลาครับท่านผู้ชม
ครับ
ตัวมันไม่รู้อะไรกินไปแล้วคุณตาบอก
ครับ
ครับอ่าหัวปลาช่อนเป็นหัวใหญ่ใช่ไหมครับคุณตา
หัวใหญ่เออเสียดาย
คุณตาก็เลย
กินเอาไปต้มซดน้ำ <laughs> ใช่
ก็เลยได้แต่หัวมา ที่บ้านเนาะครับก็แปลว่าฝันดี ได้แต่หัวแต่ก็ก็จะมีโชคอยู่เนาะคุณตาที่คุณตาเล่าให้
อืมครับ ก็ไม่ทิ้งแล้วเอามาดิ
ครับครับ คราวนี้ให้คุณตาตีตัวเลขเนาะคุณตาจะตีตัวไหนครับ
ก็ถ้าตีก็ป่าก็แปดคล้ายๆที่ฝันเห็นงูเลย
ครับครับ
หัวก็ห้า
ครับ
ตายก็ศูนย์
ครับ
ก็คิดไปเข้าเดียวกัน
ก็ก็ ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็คือแปดห้าศูนย์ อืม
ถ้าคิดไปก็แบบนี้แหละ
ครับ แล้วเห็นคุณตาบอกว่าอ่าเลขหก
เออธรรมดางูนี่ด้วยมากหกจะเข้าด้วย
อ๋อครับครับก็คือตามนี้เลยเนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อ่าคุณตาเตียงบอกว่าฝันสองฝันนะครับท่านผู้ชมถ้าตีตัวเลขมันก็คล้ายๆกัน
เออ คล้ายกัน
ใช่ไหมครับคุณตาเพราะว่างูก็ตีเป็นเลข
ครับ
อ่าเพราะเพราะว่าปลาก็ตีเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมหัวก็ห้า
เออ
อ่าลำตัวไม่มีก็คือมันตายเนาะคุณตาก็เลยบอกว่าแปดห้าศูนย์เหมือนกันกับ
ใช่ อืม ถ้าตัว
ฝันแรกที่ที่ที่งูเข้ามาในสุ่มเนาะ
<laughs> มันก็ถ้าตีเรืออันเดียวกันแหละ
ครับ ใช่ครับแล้วคุณตาบอกว่าเวลาคุณตาฝันนะครับท่านผู้ชมมันจะชอบมาเลขหกด้วย
ครับ
ใช่ไหมคุณตา
ครับ
เพราะว่า
งูงูทางเป็นงูถ้าไม่เป็นหกแต่แปดศูนย์เราก็ ให้ไปแล้วเออ
อ๋อ
ก็ให้เติมหกด้วย
ครับก็คือหกแปดศูนย์แต่หกแปดศูนย์นี่ งวดที่ผ่านมาคุณตาเตียงก็ให้เลขตัวนี้มาเหมือนกัน
ครับแต่ไม่เข้า
ที่ที่ว่าเห็นที่แก้มเนาะ
เออ
ครับแล้วก็คุณตาบอกกันแปดเก้าแปดศูนย์
อันนี้นี่นี่นี่เบ็ดถ้านี้ก็ถูกแล้วเบ็ดมันต้องเก้าแล้วมันนี่นะ
เบ็ด
ก็ถูกแล้วเนี่ยเออที่ที่ที่
อ๋อคุณตาเตียงตีเป็นเลขเก้าแต่บางท่านเขาจะตีเป็นเลขเจ็ดนะครับ
ครับ
เบ็ด
จากผมนี่เป็นเลขเก้าแล้ว
อ๋อครับครับ
แล้วถ้าคนฝัน
ครับโอเคครับก็มีมีตามมีประมาณนี้เนาะคุณตาเนาะครับ
ครับ อืม
แปดห้าศูนย์ถ้าตัดก็เป็นแปดศูนย์ แปดห้าห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมแล้วก็คุณตาให้เพิ่มเติมก็คือหกแปดศูนย์ระวังเก้าแปดศูนย์ไว้ด้วยเนาะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือแนวทางครับความฝันของคุณตาเตียงครับท่านผู้ชมครับแต่ละคนแต่ละท่านก็วิเคราะห์ตัวเลขแตกต่างกันเนาะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ช่วยคุณตาตีตัวเลขหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตีให้แค่นี้
อ่า
<laughs> ตาตี
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้เนาะครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของคุณตาผมจะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับเผื่อคุณตาฝันเพิ่มเติมได้เลขเด็ดเลขดีในช่วงโค้งสุดท้ายเนาะคุณตา
ครับ ครับ
จะได้มาเล่าให้ลูกหลานได้รับชมครับ
ครับ ถ้าคำฝันแบบไหนผมก็เล่าแบบนั้นแหละผมไม่เปลี่ยนไป อย่างอื่นนี่เออ
ครับโอเคครับ
ถ้าเข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วแต่
ครับ คุณตาครับอวยพรให้ลูกหลาน เอ เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้นะครับ
เออขอให้ลูกหลานสี่ขอให้ร่ำให้รวยชื่อเลขที่ เบอร์ที่ตาบอกไว้ ให้ก็ขอให้ร่ำให้รวยชื่อเลขชื่อเบอร์ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ทุกคนที่เล่นเลขตานี่
ครับ
<laughs> ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณตาเตียงครับ